พระขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นพระเครื่องเนื้อดินเผาที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ โดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อเป็นที่ระลึกในวาระที่พระองค์ทรงกระทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชาของพม่า พระขุนแผนรุ่นนี้มีหลายพิมพ์ทรงเช่น พิมพ์อกใหญ่ฐานสูง พิมพ์อกใหญ่ฐานเตี้ย และพิมพ์แขนอ่อน โดยทั่วไปแล้วพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลจะมีพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ปฐมบทของพระขุนแผนมีที่มาจากพระกรุของวัดบ้านกลาง ซึ่งพบเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในตอนแรกยังไม่มีใครตั้งชื่อว่าพระอะไร ต่อเมื่อนำไปใช้แล้วพบว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องแคล้วคลาด คงกระพันและยังมีในเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ด้วย ซึ่งอานุภาพเหล่านี้ไปตรงกับคุณสมบัติประจำตัวของขุนแผนพระเอกในบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนที่พวกเรารู้จักกันดีคือท่านเป็นนักรบที่เก่งกล้าสามารถมีวิชาอาคมคงกระพันเป็นเลิศและยังเป็นชายหนุ่มรูปงาม มีเสน่ห์เป็นที่หลงใหลของหญิงสาวที่ได้พบเห็นประกอบกับวัดบ้านกลางตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี อันเป็นถิ่นกำเนิดที่ก่อให้เกิดตำนานเรื่องขุนช้าง ขุนแผน พระพิมพ์นิยมของกรุนี้จึงได้ชื่อว่าพระขุนแผนในระยะเวลาต่อมาเมื่อพบพระที่มีพุทธลักษณะและองค์ประกอบแบบเดียวกับพระกรุบ้านกลางก็จะเรียกว่าพระขุนแผนทั้งหมด ด้วยความโด่งดังของพระขุนแผนจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัตถุมงคลที่มีอิทธิฤทธิ์ในเรื่องความเมตตาอันเป็นพุทธคุณที่ประชาชนคนไทยต้องการมาทุกยุคทุกสมัยพระพิมพ์นี้จึงถูกสร้างโดยพระเกจิอาจารย์อย่างแพร่หลายตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบันเป็นพิมพ์ที่ถูกสร้างมากกว่าพระกรุอื่นใดทั้งหมด กลับมาที่พระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลและกรุโรงเหล้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นพระที่สร้างก่อนวัดบ้าน กลางแต่ถูกนำขึ้นจากกรุทีหลังเป็นพระต่างเมืองต่างเป็นที่ฮือฮามาก เพราะเป็นพระเนื้อดินที่มีกาลสถานที่แต่พิมพ์ใกล้เคียงกันมากเมื่อแตกกรุขึ้นมาเคลือบ ซึ่งลักษณะนี้ไม่เคยมีปรากฏในพระกรุอื่นๆเลย ถือเป็นพระที่มีความพิเศษและคลาสสิก ทำให้ราคาค่านิยมพุ่งแซงหน้าพระขุนแผนที่ไม่เคลือบไปไกล หลังจากพระขุนแผนเคลือบขึ้นมาอย่างเป็นทางการเพียงไม่นานได้มีการพบพระขุนแผนที่บริเวณหลังโรงเรียนฝึกหัดครูสตรีอยุธยา ซึ่งอยู่ตรงข้ามโรงเหล้าจึงพากันเรียกว่าขุนแผนกรุโรงเหล้า เป็นพระที่มี ลักษณะคล้ายพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลแต่ไม่เคลือบผู้เขียนจะไม่ขอกล่าวถึงรายละเอียดและ ประวัติของการพบเพราะมีผู้บอกเล่ากันมาจำนวนมากแล้ว รวมทั้งมีการวิเคราะห์และสันนิษฐานกันหลายความเห็นแต่ที่ผู้เขียนต้องกล่าวถึงพระขุนแผนกรุโรงเหล้าเพราะพระขุนแผนกรุนี้มีการนำไปเกี่ยวข้องกับพระขุนแผนกรุอื่นๆที่มีส่วนโดยตรงคือพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคล ในช่วงที่ผู้เขียนเข้ามาเล่นพระใหม่ ไม้ยมกเมื่อประมาณเกือบสี่สิบปีที่แล้วมีเซียนพระท่านหนึ่งได้นำพระขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลมาให้ผู้เขียนดูเขาบอกว่าบูชามา หนึ่งจุดสอง แสนบาท ราคาเท่ากับพระสมเด็จระฆังพิมพ์เจดีย์เหตุที่แพงเพราะเป็นพระที่ติดรางวัลที่หนึ่งในงานประกวดงานใหญ่ที่มีชื่อเสียงมากเป็นงานที่ยังกล่าวขวัญกันอยู่จนถึง ปัจจุบันเซียนท่านนั้นได้เสนอให้ผู้เขียนยืมมาใช้ ตอนแรกผู้เขียนก็ไม่กล้าเพราะของแพง เดี๋ยวจะทำของเสียหาย แต่ก็ห้ามใจไม่ได้ เพราะตั้งแต่ได้เห็นก็ชอบมาก ประกอบกับเป็นพระจังหวัดบ้านเกิดและมีประวัติที่น่าศรัทธาจึงรับมาแขวนอยู่หลายเดือน หลังจากที่ได้รับพระมาแขวนผู้เขียนพยายามสืบค้นหาประวัติของพระขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลจากแหล่งต่างๆเท่าที่จะหาได้ในสมัยนั้น ปรากฏว่ามีข้อมูลหนึ่งที่เซียนยุคเก่าหลายท่านต่าง บอกว่าในกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นมีพระขุนแผนที่ไม่เคลือบด้วยตามข้อมูลที่นักเล่นยุคเก่าซึ่งอยู่ทันในยุคของการเปิดกรุได้เผยแพร่กันต่อๆมาทั้งการบอกกล่าวและการเขียนบทความว่าในการเปิดกรุนั้นได้พบพระขุนแผนเคลือบประมาณ สองร้อย องค์และมีที่สมบูรณ์ประมาณ ห้าสิบ องค์เป็นพระที่เคลือบ ทั้งหมดแต่พระในกรุนี้ได้มีการลักลอบนำออกมาก่อนแล้วหลายครั้งและในภายหลังก็ยังมีการเข้าไปพบและนำออกมาอีกจำนวนจึงต้องมีมากกว่านั้นด้วยเหตุที่เป็นเจดีย์ใหญ่มีจุดที่เก็บได้มากโดยเฉพาะบริเวณคอระฆังจะวางกระจายไปรอบๆจึงพบหลายครั้งและหลายครั้งมีการพบพระขุนแผนที่ไม่เคลือบปะปนออก ต่อมาเมื่อพบพระขุนแผนกรุโรงเหล้าซึ่งเป็นพระที่ไม่เคลือบและมีลักษณะคล้ายกันมากพระขุนแผนที่ไม่เคลือบกรุวัดใหญ่และกรุอื่นๆได้ถูกตีเป็นพระขุนแผนกรุโรงเหล้าไปหอมอดอ ในช่วงเวลาที่แขวนพระขุนแผนเคลือบอยู่นั้นผู้เขียนจะส่องพระองค์นั้นอยู่ทุกวันจนจำได้ ขึ้นใจด้วยความมีเสน่ห์ขององค์พระและพุทธคุณที่สัมผัสได้จากประสบการณ์ทำให้พระขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นพระในความใฝ่ฝันที่อยากได้มา บูชาแต่ราคาของท่านเกินกำลังที่จะหามาได้ ยิ่งเวลาผ่านไปราคายิ่งทิ้งห่างไปเรื่อยๆ จึงเป็นเพียงพระในฝัน จนกระทั่งเมื่อห้าปีที่แล้วนักเล่นพระอาวุโสท่านหนึ่งคือพี่ทวีสุขปัญญาอาจซึ่งรู้จักกันมาเกือบสามสิบปีแล้ว แต่ว่างเว้นไม่ได้ติดต่อกันมาสิบกว่าปีพี่เขาติดต่อมายังผู้เขียนเราจึงได้นัดพบปะพูดคุยและมีการแลกเปลี่ยนพระกันเป็นประจำหนึ่งในพระที่พี่เขานำมาคือพระขุนแผนพิมพ์เดียวกับวัดใหญ่แต่ไม่เคลือบพี่เขาบอกว่าผมบูชามาเกือบสามสิบปีแล้ว จากเซียนใหญ่ท่านหนึ่งบูชามาในเงื่อนไขที่รู้กันว่านี่คือพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลแบบไม่เคลือบทั้งพี่ทวีสุขและเซียนใหญ่ท่านนี้เป็นผู้มีประสบการณ์และมีความชำนาญเกี่ยวกับพระเครื่องมาอย่างโชคโชน เมื่อผู้เขียนได้เห็นพระขุนแผนองค์ดังกล่าวและพิจารณาองค์ประกอบต่างๆก็บอกกับตัวเองด้วยความมั่นใจว่านี่คือพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลแบบไม่เคลือบโดยผู้เขียนขอสรุปด้วยเหตุผลดังนี้ หนึ่ง เป็นพระที่มีรายละเอียดทุกประการ เหมือนกับพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ ยกเว้นเพียงแต่ไม่เคลือบจะมีส่วนที่เหมือนกับกรุโรงเหล้าคือ ดินที่นำมาทำนั้นเป็นดินขาว ส่วนเรื่องขนาดและความหนาเป็นลักษณะของกรุวัดใหญ่ โดยเฉพาะกรุนี้เป็นพระค่อนข้างบางมีลายนิ้วมือด้านหลังองค์ในภาพมีความบางแบบเดียวกับองค์ที่ผู้เขียนศึกษามาเป็นองค์แรก ซีเองแตกต่างจากของกรุโรงเหล้าสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือเป็นพระที่อยู่ตามคอระฆังคราบผิวจึงไม่เหมือนกับกรุโรงเหล้าที่จมอยู่ในดิน สอง มีข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้เขียนเห็นว่ามีเหตุผลที่จะสนับสนุนเรื่องนี้คือการพบพระขุนแผนกรุวัดบ้านกลิ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระที่พบมีทั้งแบบเคลือบและไม่เคลือบโดยส่วนตัวผู้เขียนยังไม่เคยเห็นแอร์ข้อมูลที่บอกกล่าวกันมาและได้รับการยืนยันจากเซียนใหญ่หลายท่านต่างบอกว่ามีความเหมือนกับพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลทุกมิติถ้าพบเจอต้องพิจารณาให้ดีเพราะว่ามีพระยัดกรุมากมายหลาย ฝีมือพระที่พบมีไม่มากจำนวนแน่นอนไม่สามารถ สรุปได้เพราะมีหลายข้อมูลแต่ไม่เกินสามสิบกว่าองค์ส่วนไม่เคลือบมีจำนวนแน่นอนคือพบเพียงสององค์และแบบไม่เคลือบผู้คนก็ต่างพากันสรุปว่าเป็นกรุโรงเหล้า เรื่องนี้ต้องพิจารณาถึงที่มาของพระกรุนี้เพราะจะเป็นข้อมูลที่นำมาใช้ประกอบกับพระขุนแผนที่พบและโยงไปถึงพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ ชัยมงคลนอกจากพระขุนแผนแล้วยังมีพระที่พบในกรุนี้อีกหลายแบบหลายสมัยมีทั้งพระขุนไกรพระโคนสมอและพระบูชาซึ่งพบที่ใต้ฐานชุกชีพระบูชาองค์เล็กและองค์ใหญ่เรียกว่าหลวงพ่อขาวสำหรับพระองค์ใหญ่ที่ชาวบ้านที่ใต้ฐานมีการระบุปีที่สร้างคือพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม จึงมีการสันนิษฐานถึงการบรรจุของพระกรุนี้ออกเป็นสองความเห็น หนึ่ง มีการบรรจุกรุมาตั้งแต่การสร้างหลวงพ่อขาวคือพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซึ่งตรงกับสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและใกล้เคียงกันกับเวลาของการสร้างเจดีย์ที่วัดใหญ่ชัยมงคลและตามประวัติวัดบ้านกลิ้งก็มีความเกี่ยวข้องกับเจ้านายระดับสูงของราชวงศ์ สอง ชาวบ้านรอบๆวัดเล่ากันว่าที่หมู่บ้านของพวกตนเป็นหมู่บ้านของช่างฝีมือในคราวที่มีการบูรณะเจดีย์ของวัดใหญ่ชัยมงคล ชาวบ้านได้เดินทางไปช่วยและได้นำพระขุนแผนกลับมาด้วย ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า จุมพลพงศ์บริพัตรกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจได้ทรงปฏิสังขรณ์วัดนี้และมีการนำพระที่วัดเก็บรักษาไว้ทั้งพระของชาวบ้านประกอบไปด้วยพระบูชาสมัยอยุธยาจำนวนมากพระโคนสมอพระขุนไกรพระแผงใบขนุนและพระขุนแผนแบบเคลือบและไม่เคลือบบรรจุลงที่ใต้ฐานชุกชีของพระหลวงพ่อขาวและพระองค์อื่นๆที่อยู่รายรอบ เมื่อพิจารณาจากประเภทพระที่บรรจุแล้วก็สรุปได้ไม่ยากว่าเป็นการบรรจุในช่วงบูรณะ ปฏิสังขรณ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง อย่างแน่นอนเพราะประกอบไปด้วยพระหลายยุคหลายสมัยโดยเฉพาะพระโคนสมอเป็นพระอยุธยายุคปลายจนถึงต้นยุครัตนโกสินทร์ ผู้เขียนขอกลับมาเข้าประเด็นของพระขุนแผนเคลือบและไม่เคลือบที่บรรจุลงในกรุตามการบอกเล่าของชาวบ้านว่านำมาจากการไปช่วยบูรณะเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลจุดสำคัญคือพระขุนแผนไม่เคลือบสององค์ที่พบผู้เขียนเชื่อมั่นว่าคือพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลเช่นกันเพราะการบูรณะพระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลอยู่ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นเวลาก่อนที่จะพบพระขุนแผนกรุโรงเหล้าซึ่งเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กรณีนี้จึงเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอสำหรับการสนับสนุนเรื่องพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลว่ามีแบบไม่เคลือบด้วย มีข้อมูลที่ควรนำมาพิจารณาคือดินที่นำมาใช้ทำพระและการเคลือบเพราะทั้งสองเรื่องมีความสำคัญที่จะใช้ประกอบความถูกต้องเกี่ยวกับพระกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนี้ แต่ก่อนที่จะกล่าวถึงเรื่องดินและการเคลือบผู้เขียนขอสรุปหลักการทำเครื่องปั้นดินเผาตามที่ผู้เขียนได้ค้นคว้าจากตำรับตำราทั้งของไทย จีนฝรั่งจำนวนมาก เนื่องจากผู้เขียนสนใจเก็บสะสม โบราณวัตถุโดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผาและกระเบื้อง เคลือบสำหรับเครื่องปั้นดินเผาทุกชนิดรวมเรียกว่าเซรามิกซึ่งแบ่งออกตามระดับความร้อนที่ใช้เผาดังนี้ ดินไม่เหมือนกับแบบอื่นๆ คือใช้ดินขาวซึ่งเป็นดินประเภทเดียวกับดินที่นำมาสร้างพระขุนแผนของกรุวัดใหญ่ชัยมงคลดินขาวนี้ค้นพบครั้งแรกและนำมาทำกระเบื้องโดยชาวจีนเรียกกันว่าดินเกาลินหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่าคาโอลินซึ่งคนส่วนใหญ่จะอ่านออกเสียงเป็นคาโอลินแต่จริงๆแล้วคำนี้เป็นการเขียนทับศัพท์ในภาษาจีนให้อ่านเป็นเกาลินเหมือนกัน คำว่าเกาลินนี้ทั้งในภาษาจีนและในภาษาอังกฤษเป็นคำเรียกแทนเท่านั้นเพราะเกาลินในภาษาจีนแปลว่าภูเขาสูงซึ่งเป็นที่ที่เจอดินขาวส่วนภาษาอังกฤษถึงแม้ว่าจะเป็นการเขียนคำอ่านทับศัพท์ภาษาจีนก็ตาม ในพจนานุกรมก็จะแปลว่าดินขาวแต่จริงๆแล้วดินขาวนั้นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไวท์เคลย์ ดินขาวที่ค้นพบโดยทั่วไปนั้นมีสองประเภทคือดินขาวที่มีส่วนประกอบของสารอลูมิเนียมซิลิเกตจะเป็นดินที่สามารถนำมาเผาเป็นกระเบื้องได้ดินอีกประเภทหนึ่งไม่สามารถนำมาเผาเป็นกระเบื้องได้ส่วนดินที่สามารถนำมาทำกระเบื้องได้นั้นก็ยังเป็นดินที่มีหลายระดับคือเผาแล้วได้กระเบื้องที่เป็นสีขาวขุ่นส่วนที่มีคุณภาพสูงสุดเมื่อเผาแล้วจะได้กระเบื้องที่โปร่งใสแสงผ่านได้ สำหรับดินขาวที่นำมาทำพระขุนแผนในยุคสมัยของสมเด็จพระนเรศวรนั้นก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าพระชุดนี้ทำที่ประเทศไทย หรือส่งไปให้ประเทศจีนทำเพราะในยุคนั้นในประเทศไทยยังไม่ได้ผลิตกระเบื้องสีขาวแต่ในสมัยสุโขทัยโดยเฉพาะที่เตา สุโขทัยจะมีการใช้ดินขาวมาทา เครื่องปั้นดินเผา สโตนแวร์ ก่อนการเขียนลายและเคลือบซึ่งอาจเป็นข้อสงสัยว่าดินขาวที่นำมาใช้นั้นสั่งมาจากจีนหรือใช้ดินขาวในประเทศไทยเพราะการใช้นั้นก็ใช้แค่การนำมาทาถ้าค้นพบในประเทศไทยทำไมไม่ทำกระเบื้องเคลือบแบบพอร์เซแลงเรื่องนี้ผู้เขียนคิดว่าคงเป็นการใช้ดิน ในประเทศไทยนั้นแหละ แต่เทคโนโลยีของเรายังไม่ถึงในการทำพอร์เซแลงเพราะที่สุโขทัยนั้นก็ไม่ได้ห่างจากแหล่งดินขาวที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางมากนัก และที่ใกล้อีกแห่งหนึ่งก็คือดินขาวในจังหวัดอุตรดิตถ์ใกล้กว่าจังหวัดลำปาง แต่คุณภาพยังไม่ถึงที่จะนำมาทำกระเบื้อง อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันที่แน่ชัด ตามที่กล่าวกันว่าพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลทำจากดินเกาลินหรือดินขาวนั้น ถ้าเราพิจารณาจากเนื้อหาที่ปรากฏจะพบว่าไม่ใช่จะทำจากดินขาวล้วนๆแต่มีดินอื่นผสมอยู่ด้วย และการเผาก็ไม่ได้ใช้อุณหภูมิสูงถึงขั้นพอร์เซแลงเนื้อพระที่ออกมาจะเห็นผิวภายนอกไม่ขาวจัว จะมีลักษณะผสมสีอิฐอยู่ด้วย จึงทำให้เป็นสีอมชมพูแสดงให้เห็นว่าต้องเป็นดินขาวชนิดที่ต้องมีดินอื่นเช่นดินดำผสมด้วยจึงจะทำให้คงรูปและแข็งเป็นกระเบื้องได้ เนื้อพระนี้จึงเป็นเอกลักษณ์ถ้าดูโดยละเอียดตรงจุดที่พระกระเทาะจะเห็นว่าผิวชั้นนอกเป็นสีขาวอมชมพู ถัดไปเป็นชั้นบางๆสีอิฐและเนื้อในจะเป็นสีขาวหรือขาวอมเทาการปลอมจึงทำได้ยากมาก พวกที่ทำปลอมมักจะใช้ดินขาวอย่างเดียว ส่วนเรื่องการเคลือบของพระขุนแผนกรุวัดใหญ่เป็นการเคลือบแบบสีน้ำตาลอมดำและบางจุดโดยเฉพาะตามซอกจะเป็นสีดำการเคลือบแบบนี้มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยยุคแรกแรกก่อนที่จะมีการเคลือบใสและเคลือบเซลาดอนซึ่งการเคลือบแบบนี้ได้หลักการทำมาจากขอมโดยเตาที่เคลือบแบบขอมที่ส่งอิทธิพลมายังสุโขทัยที่ใกล้เคียงที่สุดคือเตาโคกกรวดจังหวัดบุรีรัมย์และสีพระของกรุนี้จะเป็นสีแบบนี้เท่านั้นไม่มีสีเขียวส่วนที่เห็นเป็นสีเหลืองผู้เขียนคิดว่าไม่ถึงกับเหลืองแต่เป็นน้ำตาลอ่อนใสจึงมองคล้ายเป็นสี เหลืองสำหรับสีเหลืองชัดๆและมีส่วนประกอบของสีเขียวด้วยเป็นพระของกรุวัดเชิงท่าและมีจำนวนไม่น้อยถูกนำไปรวมเป็นพระกรุวัดใหญ่ชัยมงคล เรื่องพระขุนแผนเคลือบกรุวัดเชิงท่าก็เป็นอีกกรุหนึ่งที่มีหลากหลายความเห็นส่วนตัวผู้เขียนเห็นว่าเป็นพระคนละยุคคนละสมัยกับพระกรุวัดใหญ่ชัยมงคลทั้งพิมพ์ที่ไม่เหมือนชนิดเป็นพิมพ์เดียวกัน ถึงแม้ว่าจะมีรายละเอียดเหมือนกันทุกอย่างแต่ขนาดความลึกความคมชัดมีความแตกต่างและเทคนิครวมทั้งวัสดุที่นำมาเคลือบก็แตกต่างกัน นอกจากนี้เนื้อขององค์พระก็ยังมีความแตกต่างสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือข้อมูลของการสร้างวัดเชิงท่าที่ระบุว่าสร้างขึ้นช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นยุคสมัยของกรุงธนบุรีหรือสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชห่างจากยุคสมัยที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชชนะสงครามยุทธหัตถีในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า และเริ่มสร้างเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลเกือบสองร้อยปีด้วยเหตุนี้จึงไม่น่าเป็นไปได้ที่จะเป็นพระยุคเดียวกัน จากข้อมูลดังกล่าวการพิจารณาพระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลสามารถดูได้จากองค์ประกอบสามอย่างคือ หนึ่ง เนื้อพระไม่ใช่เป็นดินขาวหรือดินเกาลินล้วนๆแต่จะมีดินอื่นผสมด้วยเนื้อองค์พระจึงมีลักษณะดังที่ผู้เขียนได้อธิบายมาข้างต้น ส่วนพระปลอมและกรุอื่นๆจะใช้ดินขาวล้วนยกเว้นพระขุนแผนกรุโรงเหล้า สอง สีที่เคลือบเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอมดำ และสีดำ สาม พิมพ์เรื่องนี้ต้องศึกษาจดจำ พิมพ์จากของแท้ พระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นพระที่มีความคลาสสิกและเป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันพบเห็นได้ยากมาก ผู้ใดมีไว้จึงนับว่าเป็นคนที่โชคดีมาก